จากการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
ไอ้
จากการสอบการ
ไอ้ ข้างบนตรง
ตรวจสอบทุกช่องทางเนี่ยก็ ก็
ด้านขวา
พยายามที่จะตัดประเด็นที่มีน้ำหนักน้อยลงไปนะครับครับ ส่วนช่วงนี้ก็อยู่ที่การ
อ๋อขึ้นมานะครับ
รวบรวม พยานบุคคลนะครับ ที่เราไปสอบผู้เกี่ยวข้องในทุกๆประเด็นนะครับ ไว้ ค่อนข้างจำนวนมากนะครับ เราจะมาสรุป สรุปพยานหลักฐานกันอีกอีกทีหนึ่งนะครับ ภายในวันสองวันนะครับ ส่วน พยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ไม่ไม่ว่าเรื่องทางนิติเวช นะครับ หรือ หน่วยพิสูจน์หลักฐานนะครับ ซึ่งเราส่งวัตถุพยานต่างๆไปตรวจพิสูจน์เนี่ยเรา รอผลอยู่นะครับ เชื่อว่าจะได้เร็วนี้นะครับ วันนี้เองก็ส่ง ทีมงานสอบสวนนะครับพนักงานสอบสวนต่างๆไป ประสานงานนะครับ เพื่อเพื่อจะ สอบสวนเพิ่มเติมนะครับ ผู้ผู้เกี่ยวข้อง ที่เกี่ยวกับการตรวจพิสูจน์ต่างๆนะครับ เพื่อเพื่อจะได้ ข้อมูลในเชิงลึกนะครับ มาสนับสนุนการตัดสินใจของทีมงานสืบสวนสอบสวนอีกสืบสวนสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เชื่อว่าในระยะเวลาไม่นานก็น่าจะมีความชัดเจนขึ้นนะครับ ในในประเด็นที่เราตั้งไว้ก็ ส่วนเรื่องของ หมายจับจะสามารถออก หมายจับผู้ต้องสงสัยได้หรือไม่ตอนนี้ต้องคงต้องขอเวลาอีกสักระยะหนึ่งครับคงคงถึงจะตอบได้ในเรื่องนี้นะครับครับ